จริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว ยังกับพริกขี้หนูตาน้ำเชีย โดนนิดเดียวทั้งแสบทั้งเผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรลองได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิมเปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
เลือกอะไร ตามนี้เลยค่ะ ตามป้ายนั้นด้วยค่ะดังนั้นนะคะ สิ่งที่เด็กๆอยากรู้นะคะ เด็กๆสรุปว่าเด็กๆก็เลือกพืชกินหัวนะคะ พืชกินหัวเยอะมากที่สุดเลยค่ะวันนี้นะคะ
大家好，我叫拉比。
เก่งมากค่ะ วันนี้วันนี้หนูจะมาทำวิชาเรื่อง
โครงงาน เรื่องพืชกินหัวค่ะ
โอ้โหเก่งมากเอาอ่านให้เพื่อนๆฟังหน่อยลูกเร็ว
หนึ่งบวกสามได้สี่
เก่งมากค่ะสีเหลืองภาษาอังกฤษค่ะลูก
Yellow
อ่าแล้วถ้าภาษาจีนล่ะคะ
黄色
เก่งมากค่ะ แล้วถ้าสีขาวล่ะคะลูกกับสีขาวภาษาอังกฤษ
White
อ่า แล้วถ้าเป็นภาษาจีนล่ะคะ
白色
เก่งมากค่ะอ่ะเด็กๆ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องโอมครับ Good morning, mother and father. 大家好，我叫น้องโอม พืชกินหัว
อ่าพืชกินหัวภาษาจีนว่าไงคะ
根茎蔬菜
เดี๋ยววันนี้น้องวันนี้นะคะน้องโอมจะมา สะกดคำว่าพืชกินหัวให้เพื่อนๆดูนะคะเอาลูกพูดเลยค่ะ
R O O T C R O P S
อ่านว่าอะไรครับ
ค่ะ
ป้ายเขาตั้งไว้นอนเลยลูก ไม่พอ